Up and down, up and down, stop buzzing. Up and down, up and down, like a family. Something calm and we're sick and tired to say how much we fucking hate Mondays. Friday morning, can't control it. Fired up and counting every minute.
โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม GreenDevilPPS นะ และตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศลัตเวียนะครับผม ไม่ใช่รัสเซียนะ แต่เป็นลัตเวียนะครับผม อยู่กับหน่วยรบ เอส เอ เอส นะ หน่วยรบพิเศษของอังกฤษนั่นเองครับผม
Ah, yes, you're finally here. The briefing room is in the back. Good luck, sir.
อ๋อในที่สุดคุณก็มาสักที ห้องประชุมอยู่ด้านหลังครับ ขอให้โชคดี
Bloody copy machine. Please step inside, sir.
กรุณาเข้าห้องด้วยครับ อ๋อ โอเคใช่ครับ เข้าไปละ เดี๋ยวนี้แหละ
Okay, lads, we're going into a broken arrow situation. A missing nuke. Possibly in the hands of a suspected terrorist group.
อ่าฮะ
R A F Intel has identified a warehouse where the weapon could possibly be located,
อื ม อื ม
but it's dodgy.
อื ม
We'll have to go in to verify the presence of the device.
อ่าฮะ อ่าฮะ
We're going in silent at first, since we have no solid information on this terrorist group, or if the bomb is actually in their hands. So, belt up! If a bomb is located, we will engage enemy forces and capture the weapon. Right, lads, let's get this show on the road.
อ่า ในภารกิจนี้ก็คือ โจร โจรผู้ก่อการร้ายรัสเซียเนี่ย ได้ทำการครอบครองหัวรบ หัวรบนิวเคลียร์อยู่นะครับผม และเราก็ต้อง stealth เข้าไปก่อนฮะตอนแรก เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าข่าวกรองที่ได้มานั้นจริงหรือเปล่า ถ้าเรา stealth เข้าไปได้แล้วรู้ว่าพวกมันมีหัวรบนิวเคลียร์อยู่จริงๆ เราจะต้องทำการเรียกกำลังเสริมและจู่โจมและยึดมันมาให้ได้นะครับผม
Remember, you must not be detected while infiltrating the building. Use your fiber optic camera to locate guards and help keep yourself out of sight.
โอเคครับผม หัวหน้าก็เตือนเราว่าอย่าให้ถูกจับได้ครับ ระหว่างการที่ลักลอบเข้าไป เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะผมตรงเนี้ย
You sure?
โอเคครับ มาดูสองพี่โม่งคุยกันนะครับผม คุยกันเรื่องขอยืม
Say you light a cigarette outside.
ขอยืมไฟแช็กหน่อยได้เปล่าจะสูบบุหรี่
Wasn't me.
แต่ไอหนึ่งบอกไม่ให้นะ ครับผม
It was. I've known you for six years.
Look, I am tired of losing my lighter.
Go ask somebody else.
อ่าพี่โม่งดำสองคนนะผม
See if I loan you any smokes next time you're out.
โอเค ไปไปไปเพชี่เชิญ ค่อยๆนะผม ต้องระวังนะผม เรา stealth stealth แตกนี่จบเลยนะผม mission fail เลยนะ ที่นี่ที่ไหนโอเค ไปเลยพี่ดำไปเลย พี่โม่งดำ คนนี้มี เอ เค นะผม คนเมื่อกี้มีปืน ที เอ็ม พี ฮะ เอ็ม พี เก้า อุ้ย หัวโผล่เมื่อกี้ ตกใจ อันนะอันนะไม่ไปนะผม คนนี้ไม่ไปฮะ ลีลาครับผม ตรงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องระทึกมากเลยครับ คือเราต้องรีบผ่านไปนะครับผม มาเลย มาเลย ไปแล้ว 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 โอ้ย อย่าเห็น อย่าเห็น โอเค
Наверное, это ветер. Или что-нибудь еще.
โอเค เข้ามาตรงนี้ โอ้ มีฮอด้วย ผู้ก่อการร้ายมีฮอ เป็นผู้ก่อการร้ายที่มีอิทธิพลจริงๆ มีฮอด้วย อ่า ตรงนี้มีตัวหนึ่งนะผม แล้วก็ตรงนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งนะผม ไปเลยพี่เดินเร็วๆ รอตัวนี้เดินไปก่อนนะ ต้อง stealth แบบ Metal Gear Solid นะ เอาล่ะ ค่อยๆไป
Мне кажется, я что-то слышал оттуда.
อย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะ
Поклясться, я что-то слышал.
โอเค โอเค ตรงนี้มีพี่เบเล่ เบเล่ฮะ พี่เบเล่ดำนอนโกนอยู่ครับ กับ เอ ดับเบิลยู พี ของเขานะผม ตรงนี้ครับผมให้เดินมาแล้วก็เอาเครื่องจี้กุญแจขึ้นมาตัดเลย
What was that?
เฮ้ยพี่เบเล่ดำตื่นแล้วรีบเข้าไปนะผม โอเค ค่อยๆย่องไปฮะ
Do you think we will get any
ตอนนี้ก็มีสอง สองคนคุยกันอยู่นะผม
I want to let my family know so they can get out of it. They can
Of course they will warn us. Uh,
Чёртовы крысы, они продолжают шуметь.
What do you mean, uh, you think?
เมื่อกี้มันเกือบเห็นเรา
They should warn
ตรงนี้ไม่ต้องตกใจแล้วตกลงมา เอาที่จี้กุญแจขึ้นมาก็ตัดฮะ
Which organization
โอเค พอเราพอเราตัดแล้วก็ขึ้นมันตรงนี้มีบันไดอยู่
Point. Well, I still think they will warn us.
I hope you're right.
It's cold.
Duh. You think they could
อู้อากาศหนาวมากเลย นั่นสินะ
We would all be here today.
Absolutely. My hands are freezing. I hope nobody tries to get in this place. I don't think I could pull the trigger with these fingers.
No problem. We could always throw icicles at an intruder.
โอเคอะสองเมื่อกี้มันแซวกันเล่นนะว่าอากาศหนาวจังเลยหวังว่าคงไม่มีใครบุกเข้ามานะ
Эй, это ты?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเกือบเห็นเฮ้ย เห็นได้ไงวะ คานต่ำแล้วนั่นน่ะ ไม่เป็นไรหรอก มันบอกว่าถ้าไม่ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามีคนเข้ามาเราเนี่ย เราปาหิมะใส่มันก็ได้ แม่มีการแซวกัน โดดขึ้นมาฮะ ตรงนี้ระวังนะอย่ากระโดดเตะขวดเหล้าไม่งั้นซวยเลยนะผม ตรงนี้มีรูด้วย ไม่มีแล้วส่องดูเฉยๆตรงนี้
I wonder why they requested everyone's presence today. Lots of security to guard the warehouse.
โอเคปล่อยมันคุยกันไปฮะ
You don't know about the special shipment that came in?
Shipment? What shipment?
Seriously, you don't know?
No. What are you talking about?
โอเคฮะ ตรงนี้ผมอย่าเพิ่ง โดดข้ามไปฮะมาปิดไฟฟ้าตรงนี้
Well, if you don't know,
ก่อน
I'm not supposed to tell you.
Huh?
โอเค แล้วก็โดดข้ามไปอย่างสบายใจได้เลย
Sounds like you're on a need-to-know basis.
โอเค ตรงนี้ก็มีผู้ก่อการร้ายนอนนะ ลงนอนผู้ก่อการร้าย คิดยังไงเนี่ย มาดูโจรนอนเนี่ย วู้ มี เอ เค มีจะมีอันนี้จรวด แม่ นี่คลังอาวุธนะ มีกล่องพยาบาลด้วย แต่ผมไม่ได้เจ็บอะดิ
Russia, is that you?
เนี่ยเพราะไอ้นี่มันมันนอนเมาอะเพ้อถึงคนรักเลย ฉันไม่ใช่คนรักแก ฉันจะมาฆ่าแก แต่ตอนนี้ฉันยังไม่มีอาวุธ ฉันเข้ามาแบบสเตล อ่า ตัวนี้อาวุธตรงนี้ก็เก็บเลยฮะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ นี่ฮะ หัวรบนิวเคลียร์ครับผม กำลังชยกำลังฉลองเลย เราจะทำการหยิบกล้องขึ้นมาก็ถ่ายรูปอย่างนี้
Picture received. Intel is analyzing it. Right.
โอเค
We have confirmation of a nuclear weapon inside the warehouse.
งานเลี้ยงของแกกำลังจะจบในไม่ช้า
All teams move into position.
เพราะพวกเรากำลังโรยตัวลงมายังไงล่ะ หนีไปซะ เอาเลยเพื่อน โรยตัวลงมา แล้วตรงนี้จะมีโผล่มา เรียบร้อยตายหนึ่ง ปิวลงไปเลย เอาเลยเพื่อนจัดการเลย จัดการมันจัดการมัน ปล่อยเพื่อนเราจัดการไปแล้วก็ไปต่อฮะ ฮึบ โดดขึ้น โอเค เข้ามาตรงนี้ เนี่ย มีหล่นลงมาครับผม แต่เราเข้าทันอ่ะนะ ตรงนี้ระวังครับผม ระวังโดนระเบิดนะ โดนทีตายนะ วันช็อตเลย ไปเลยเพื่อนจัดการมัน ปัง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 อะ Desert Eagle กระสุนหมด reload ก่อน เอื้อ หัวรบนิวเคลียร์มันหายไปแล้วฉันคิดว่ามันมันเนอะมันมันเอาเอาหัวรบนิวเคลียร์หนีไปแล้วพะแนวมาตัวนั้น ไปเร็ว โอเคใกล้จะใกล้จะเปิดประตูได้แล้ว จัดการมันเพื่อนจัดการมันเอาเลยเพื่อนเออจัดการมันเพื่อนเอาเลยเพื่อนจัดการมันเอาไม่นะเพื่อน เราเสียเพื่อนไปหนึ่งคนแต่ไม่เป็นไรยังเหลืออีกเยอะ ไปกันต่อครับผม ตอนนี้มี เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ให้เก็บนะครับผม ตอนนี้เราก็ต้องอ้อมไปช่วยเพื่อนนะครับผมที่อยู่ฝั่งนู้นเอาเรียบร้อยตายหนึ่ง เอาเรียบร้อยตาย
Our team has been scattered all over. They knew we were coming.
โอเคขอใช้แม็กแม็กเทนกับ Desert Eagle หน่อยนะเฮ้ยเพื่อนตื่นได้แล้วศัตรูล้มหมดแล้ว
Stay cool. Come on! That gun emplacement is ripping us to shreds!
ไงครับท่านหัวหน้า
Request air support!
เอาละหลบก่อนหลบก่อน ยิงไม่ตายเลยเว้ย เรียบร้อยโดนระเบิดอะโดน air air strike ของเรา หนีไปแล้ว เอาเลยเพื่อนท่านหัวหน้าไปบุกบุกบุก เอาจะยิงกันเองทำไมเนี่ยไปดิ ไปเลยหัวหน้าบุกก่อนเลย ไปเลยท่านหัวหน้า ไปไปจัดการจัดการ เรียบร้อยล้มหนึ่ง ตรงนั้นมี snipe ตัวหนึ่งครับบนหลังคา เอาไม่เอาเพื่อนตาย กำลังเปลี่ยนปืนเลย ไปหัวหน้านำไปก่อนเลย โอเคมันหนีไปแล้วไปไปตามไป
Be advised, ground teams.
ไปเพื่อนตามไป
Heavy armor is incoming your position.
ไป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  ไปตามไป
Air support is having another go at it.
ตรงนี้จะมีรถถังออกมานะ นี่ไงคันเบ้อเริ่มเลย เอาละเพื่อนมาเลย ไปไปเพื่อนจะเป็นการรถถังเลย อ้าวเรียบร้อย อ้าวเรียบร้อยตายหมดเลย โอ้ยโดนยิง โอ้ยโดนยิงโดนยิง โอเคเก็บบันไดมาให้มาตรงนี้ครับผม อ้อมไป โอ้น้ำเย็นน้ำเย็น เย็นถึงใจเลย โอเคเก็บ เกาะก่อน ฮิวก่อนเลือดเหลือน้อย ให้เก็บจรวดครับผม แล้วก็หยิบขึ้นมา อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ไง ก็ยิงไปเลย นั่นแหละ เอื้ออ้าว ไม่ตายวะ ทำไมมันไม่ตายวะ เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ เมื่อกี้ยิงเต็มอัดคันเลยนะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้พลาดนิดหน่อย เนี่ย ทำไมไม่ตายวะ เฮ้ย ฮัลโหล ทำไมไม่ตายอ่ะ เป็นไรอ่ะ ปกติไปยิงนัดเดียวตายเลยนะ โอเค เรียบร้อย โอเค ผม ในเกมนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำบั๊กอย่างหนึ่งให้ดูอะ โดยที่การหยิบจรวดนี้ขึ้นมาครับผม แล้วก็ยิงไป แล้วก็สับปืนรัวๆครับผม นี่ เราสามารถ นี่ครับ อย่างเงี้ย เราสามารถทำอย่างนี้ได้ แต่ ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเราจะทำบั๊กนี้เราต้องใช้ปืนจรวดนี่ทั้งเกมเลยนะผม โอเค มาเก็บอันสุดท้ายก่อน แล้วไปกันต่อเลย โอเค เข้ามาทางนี้ครับผม ป้อม ป้อมรถถังบินมาเปิดให้ เรียบร้อยระเบิด กระสุน Desert Eagle จัดว่า จัดว่าดีฮะ ตอนนี้มี เอ็ม สองสี่เก้า นะผม ผมว่าผมใช้ เอ็ม สองสี่เก้า ดีกว่า ตอนนี้มี sniper ตัวหนึ่งยิง หัวหน้าหนีไปแล้ว โอเค ตายหมด reload ก่อน ตรงนี้นะผมเราสามารถ เราสามารถดันกล่องครับผม ดึงออกมาแล้วไปเทียบขาตรงนั้นได้ แต่มันช้าเกินไปฮะ วิธีของผมก็คือเนี่ย เดินมาตรงต่างก็โดดข้ามไปเลย อย่างเงี้ย เนี่ย ง่ายดี <laughs> มันหนีไปแล้ว โดนยิงหน่อยวิ่งหนีปะเถอะตรงนี้เปิดตู้เสื้อผ้ามาครับผม แล้วก็หยิบนี่เครื่องตัดกุญแจ แล้วก็เก็บปืนมีสไนให้ด้วย คุ้มไหมเนี่ย โอ้ มีกระสุนให้เยอะเลย ตรงนี้มีสไนเยอะครับผม สไนตายแล้วหนึ่ง เก็บไปสอง เก็บไปสาม เก็บไปสี่ เก็บไปห้า สไนห้าตัวละ สไนหกตัว โอเค สไนเจ็ดตัวครับผม ไปกันเถอะ แหม่เพลงนี้โคตรบิ้วเลย เพลงนี้ก็บิ้วจังเลย โอ้ย มันยิงโหดจังวะ นี่ไงยิงกดเลย นี่ละปิวไป โอ้เยอะเยอะเพื่อนจัดการสิ มันเยอะมากเลย จัดการสิเพื่อนจัดการสิ เอาเรียบร้อยตายแล้วหนึ่ง เอาเรียบร้อยตายสอง เอาตายหมดเลย เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนเยอะเยอะเยอะเลือดเหลือน้อย เก็บมาเก็บเลือดก่อน โอเค โอเค ล้มหนึ่ง ล้มสอง เรียบร้อยตายสาม โอ้พวกนายนี่ไร้ประโยชน์มากเลยเพื่อน เป็นเหมือนยำช้าเลย ขอใช้จรวดตรงนี้เลยแล้วกัน มันเปลือง นี่ไง อ้าว ไม่ได้ไม่เห็นจะได้ผลเลย นี่ไง โอเค ระเบิด รีโหลดครับผม หยิบระเบิดขึ้นมาก็ ถอดสลักไว้ ขว้างไปเลย เรียบร้อยครับผม <laughs> ไอ้นี่ก็ตายช้าเกิน โอเค ข้างในนี้มี เอ เค ครับผม เก็บมาได้ บรรจุกระสุน มี เอ เค เอ็ม สองสี่เก้า ของรีโหลด ขอรีโหลดก่อนแป๊บหนึ่ง เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง สไนเปอร์ สเตย์สเกล แล้วก็ แม็กเทน ขอใช้ เอ เค แล้วกัน เอ เค กับ เอ็ม สองสี่เก้า สำรองไว้ เรียบร้อย นอนลงไป นอนไปซะ โอ้ โอ้ ใครมันเล่นกูวะ โอ้กระโอ้ โอ้ กระสุนหมด โอ้ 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 อะไร โอ้ยมันโยนระเบิดมาระวัง อุ้ยระเบิดแฟลช <laughs> นึกว่าระเบิดสังหารปันทัว โอ้ยเลือดเหลือน้อยจังเลย นี่ไง
Cannot stop us, Durak!
แน่หนีหนีเก่งหนีเก่ง นี่ไง นี่ไงไอ้นี่ก็มาติดบั๊กอะไรเนี่ย เอาระเบิดไป เรียบร้อยตัวแตกไปเลย เอาระเบิดแฟลชไปอีก อ่าติดสตันละสิติดสตันไปดิ ติดสตันไปละสิ มองไม่เห็นอะไรเลย เรียบร้อยฮะสมน้ำหน้าครับ ไปค่อยๆไป ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม เรากำลังส่งกำลังเสริมเข้าไปช่วย เราไม่สามารถเข้าไปเข้าไปสนับสนุนได้ศัตรู ระดมยิงเยอะเกินไปโอเคไม่ต้องห่วงผมลุยเดี่ยวก็ได้ นี่ไง โอเคจุดจบของแกมาถึงแล้ว ปาระเบิดควันไปเล่นๆนี่ไง นี่ไง <laughs> กู้ระเบิดแป๊บ รีโหลดก่อน กู้ระเบิดเร็วมันจะระเบิดแล้ว โอเคเรียบร้อยครับผม เย่ชนะ Mission Successful.